เออคันได้ยินก็โอเคว่าแม่นที่นี่ ชมรมคนคนใจบุญคนทำบุญ เออมักทำบุญเนี่ย คือจังซี่ล่ะที่จริงเคสนี่บ่ได้มาดอก คือเราบ่อยู่หมู่เจ้าบ่ได้อยู่ในชมรมเนาะ แม่นบ่บ่ได้เนาะ บ่ได้อยู่ชมรมดอกแต่ว่าไอ้ตนสั่นนะไก่น้อยนี่ตาตีบนี่เราไว้ง่ายเนาะ
ยิงด้วย โอเค
เออ เอาดิเอาของจับน้ำนะ
ไอ้นั้นอธิบายก็ได้อธิบายนะ
คือของสิ่งของมาให้นี่ ผู้ยากไร้ผู้โดดเดี่ยว กับพิการพร้อมครับก็เลยเห็นชมรมมวลเห็นความสำคัญ ของผู้เก็บผู้เปลี่ยนนี่ล่ะก็เลยพัฒนา
ซื้อนางอย่างน้ำกูนี่อย่าง
พัฒนาไอ้ สดสดใสบุตรพรหมบอก
บ้านเลขที่อะไรเหรอ
หนึ่งสอง
หมู่
หมู่สี่
บ้าน
ดงมัน
ตำบล
คำนาดี
อำเภอ
โพนทองร้อยเอ็ด